กระทรวงมหาดไทยสายสัมพันธ์ใจเพื่อนน้องพี่ กระทรวงมหาดไทยรวมชีวีรวมใจแนบเงา สมเด็จกรมพระยาดำรงองค์พระบิดาหลักชัยพวกเราสถาปนากระทรวงเราเพื่อชาติแผ่นดิน ทุกของประชา นั้นคือภาระหน้าที่
ครับวันนี้พาท่านมา บ้านของแม่มะลิกาลนะกายโยนะครับ บ้านเลขที่ เก้าสิบห้า หมู่ที่ สี่ บ้านนายาวตำบลบ้านโคกอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีการ ปลูกผักสวนครัว มากมายหลายชนิดนะครับซึ่งเป็นไปตาม แนวทางแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการสร้างความมั่นคงทางอาหารบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับวันนี้มากันหลายท่านนะครับรวมทั้งท่านนายอำเภอโคกโพชัย ของเรานะครับได้มาเยี่ยมชมแล้วก็ผู้นำของหมู่บ้านนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอนะครับแล้วก็อีกหลายท่านที่มาในวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านไปชมนะครับในเรื่องของการปลูกผักนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ มีการปลูกอย่างไรนะครับมีการดูแลอย่างไรถึงได้ปลูกได้งดงามนะครับน่าชมนะครับน่าอยู่ขนาดนี้เชิญครับ สวัสดีครับท่านนายอำเภอครับ อยากจะทราบถึงในเรื่องของการ ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามแนวทางการสร้างความมั่นคงทางอาหารบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองหรือโครงการที่เกี่ยวข้องอื่นๆในพื้นที่อำเภอโคกโพชัยดำเนินการอย่างไรบ้างครับท่านนายอำเภอครับ
ก็ได้ มีการขับเคลื่อนครับการสร้างความมั่นคงทางอาหารครับโดยน้อมนำตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับซึ่งวันนี้นะครับทางอำเภอได้ขับเคลื่อนไปในทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะครับซึ่ง ครัวเรือนของแม่มะลินี่นะครับที่บ้านนายาวก็จะเป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับในการขับเคลื่อนครับซึ่ง ในการ สร้างความมั่นคงทางอาหารแล้วก็ทำให้ทุกหมู่บ้านนะครับมี ผักกินเองนะครับแล้วก็ คือว่าปลูก กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับปลูกทุกอย่างที่กินครับตามแนวพระราชดำรินะครับเพื่อให้ หมู่บ้านของเรานะครับชุมชนของเราได้ มีความมั่นคงทางอาหารสืบไปครับ
ครับแม่ปลูกจากยางอยู่นี่นี่ ประมาณ
ประมาณยี่สิบกว่านี่แหละจ้าสามสิบนี่ละถึงสามสิบนี่แหละจ้า
สามสิบขึ้นเยอะเด้เนาะ
จ้า
อืมปลูกมาโดนไปครับ
เขาเพิ่งสิปลูกมาปีที่แล้วนี่แหละจ้าเริ่มก็จะเริ่มต้นจ้า
อ๋อตามที่ ตามเพิ่งจะเริ่มต้นแต่ว่าใหญ่หลายแล้ว
จ้า
อ่าปลูกตามแนวทางของสมเด็จพระกนิษฐาเจ้าเฮานี่เนาะนะครับได้ยินเพิ่นว่าก็เลยปลูก
จ้า จ้า
เพิ่นพา ปลูกก็เลยปลูกเนาะ
จ้า
ครับเอาตอนนี้สิให้แม่พาเบิ่งอันพืชเบิ่งผักได้บาดนี้เอาทางตรงนี้แม่มีหยังแน่ในสวนมองเนี่ยครับในมุมเนี่ย
อันนี้ก็มีมีผักอีตูบ้านเฮานี่แหละจ้า
ครับผักอีตูเนาะ
อันนี้ผักอีตูบ้าน
ครับ
ก็มีต้นมะเขือเทศนี่แหละจ้า
ครับอ่าสองมะเขือเทศแล้วเอานับได้เลยผู้ใดสินับ
จ้า ผักอีอ่าตอนนี้กับบักทั่วบักทั่วตุ่มบ้านเฮาแหละจ้า
เป็นสามแล้วเนาะ ครับ
อันนี้กับมะละกอจ้า อ่ากะพริกจ้าพริก
ครับ
พริก
หาพริกแล้วนะครับ
มีแตงข้างแตงสร้างเฮานี่แหละจ้า
ครับ มักแตงนี่รู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่มไหวมันบ่ดิ
ไว้แล้วเก็บไว้แล้วจ้าตัดต้นพร้อมย่างดีจ้า
อ๋อเจ็บหน่อย ครับอ๋อ
จ้า
ครับว่าเป็นอย่างนะครับอันใดปลูกยากกระมัวครับในในแปลงเนี่ย
คือคือจะเป็นบักพริกจ้า
อ๋อครับ
บักพริกนี่มันมันมันสิเป็นเนี่ยมันมันสิเป็นใบหยิกใบงอนนี่จ้าหมูนี่ก็เป็นพริกเบิดอยู่แต่ว่า
ครับ มักฮุ้งนี่ปลูกยากบ่ครับ
บ่จ้า แต่ว่าบัดใหญ่มาซะแท้ก็จะเป็นนี่ล่ะเป็นใบดังดังข้อง กะ
ขอโทษ
กะกะสิหันมาใส่เจ็ดกล้วยกล้วยตานีจ้าตัวตัวนี้เป็นกล้วยตานีจ้า
กล้วยกล้วยอ่ะมันกล้วยหยังนอนี่คืองาม เอากล้วยตานี กล้วยตานีได้เฮ็ดประโยชน์หยังครับ
เอาไปเฮ็ดประโยชน์เฮ็ดพานใบสีประกอบที่ว่าเพิ่นเฮ็ดพานไปสู่ขวนนาคหรือสู่ขวนต่างๆนี่แหละจ้า
อืมครับ
อ่าว่าตัวนี้ก็มาเป็นฟักทองละจ้า
มักมักเอื้อบ้านเฮานี่เนาะ
จ้าจ้า
อืมครับ
ฟักทอง ก็เพิ่งจะปลูก
เพิ่งจะปลูกข้างงาม ครับ
ตัวนี้ก็มันเป็น เป็นผักอีตูไทยม่วงนะจ้าผักอีตูม่วง
ผักเอ่อ ไทยม่วงเต
จ้าม่วงผักอีตูม่วงแม่กะเพราม่วงเขาเอิ้นว่า
เป็นใบกะเพรา กะเพราม่วงเตครับ อืมอืม
ก็มีถั่วฝักยาวละจ้า
ถั่วฝักยาวใช้เวลาปลูกโดนบ่นอก็สิได้